ตามนั้นเลยไอวอลได้แล้วผมได้ 99 เพชรด้วย โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave TV ด้วยนะครับผมก็วันนี้นะผมเราอยู่ใน ฟรีไฟนะครับผมก็ วันนี้อยู่ใน ID รองพี่เองนะครับน้องๆครับ ก็พอดีเพชรมันเหลืออยู่ประมาณ888เพชรนะครับผมก็ วันนี้มี กิจกรรมเข้าใหม่นะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมคาตานะนะครับคาตานะสีแดงเนาะก็เป็นกิจกรรมแรมเพจนะครับผมซึ่ง4จตุรเทพประมาณนั้นนะครับ ก็จะไปดูนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับน้องๆครับ โอเคครับผมมาดูกันนะครับผมว่าพี่จะเกลือหรือเปล่านะครับผมมาดูกันเลย ก็นี่นะครับผมเป็นกิจกรรมนะครับผมร้อนให้สุดนะครับผมฉุดไม่อยู่นะครับน้องๆครับผม ก็อาวุธนะก็จะมีไอวอลกับคาตานะนะครับผมเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเลยดีครับผม ก็นี่นะครับผมร้อนที่สุดฉุดไม่อยู่นะผมซึ่งเปิด 20 ครั้งนะผมการันตีนะครับผมเป็นไอวอลมังกรนะครับผมตามนั้นเลยนะครับก็ของรางวัลนะครับผมเพิ่มเติมนะก็จะมีทั้งหมดนะครับผมอย่างนี้นะครับผมก็คือจะมีเป็นคาตานะนะครับผมมีไอซ์วอลนี่ครับผมแล้วก็มีเพชร 999 เพชรแล้วก็ศพนะครับผมลุมศพนะครับผมแล้วก็การสกินปืนต่างๆนะครับ ก็หลายๆอย่างเนาะตามนั้นเลยนะครับผมก็ลองมาดูกันเอานะครับผม ก็มาทุกคนครับผมก็คือเปิด 20 ครั้งนะครับผมไอวอลนะครับก็พี่มี 888 เพชรนะก็น่าจะเอาไอวอลไว้นะครับผมส่วนจะได้ คาตานะหรือเปล่านะครับผมก็มาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับถ้าได้คือได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรนะครับ โอเคเนาะไปทุกคน ไปครับ1ครั้งครับผม วีดปั้งครับผมไม่ได้ครับผมเป็นเกลือนะฮะในวันนี้ ไปครับผมอีก180เพชรครับ ก็ยังคงเกลือเหมือนเดิมนี้ผมได้สกินปืนนะฮะ ไปครับน้องๆครับมากันต่อเลยครับผม ก็เป็นสกินปืนนะครับผมแล้วก็จะเป็น วูปล่าเอ้ย วูปล่านี่อะไรอะกล่องสุ่มวูปล่าเหรอ ก็เปิดอีก5ครั้งนะผมเราก็จะได้ไอวอลมังกรแล้วเนาะ ตามนั้นเลยไอวอลได้แล้วผมได้99เพชรด้วย โอเคโอเค ก็นะครับผมเปิดอะไรอ่ะเปิดอีก5ครั้งเพื่อรับ 50% เนาะ ยอดไม่พอเรียบร้อย จังหวะนี้ฮะ เปิดอีก5ครั้งนะผมเพื่อรับ 50% นะครับผม มันเอ้ยได้มาแล้ว ได้นี่มาแล้วนี่หว่าปาทุกคน กดอีก1ครั้งครับผมปัง เรียบร้อยครับผมก็ได้เป็นอันนี้นะ Fever Time นะผม ก็นี่นะผม30นาทีนะผมมันจะลดเฮ้ยเหลือ เฮ้ยลดเหลือเท่าไหร่เนี่ยลดเหลือ90นะฮะตรงวันนี้ มันปั๊มเพชรได้นะครับน้องๆครับ ทุกคนเหลือ90โอเคเหลือ90นะผมมาพี่กดไป1ครั้งนะผมก็เรียบร้อยครับ โอ้โหเกลือครับผมตัวนี้ ก็สรุปนะผมเรียบร้อยแล้วนะผมก็หมดไปนะครับผมทั้งหมด888เพชรนะครับผมก็ได้ไอวอลมานะครับผม นี่ไหนมาดูซิ มาดูไอวอลกันนะฮะก็จะเป็นไอวอลอันนี้นะครับน้องๆครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมตรงวันนี้นะฮะ ตามนั้นเลยนะครับผม แล้วก็จะมีอะไรได้อะไรมาอีกอะกล่องดวงใจเหรอ กล่องดวงใจเป็นกล่องดวงใจอันนี้เนาะแล้วก็ มีพวกกล่องนะครับผม กล่องอันนี้นะครับผมเป็นกล่องเคใช่ไหมเนี่ยมาดู มาดูกันครับอาวุธมาไซเดอร์ครับผม ไม่ได้ครับผมอันนี้พี่มีแล้วเนาะ มาสุ่มเปิดครับผม24ชั่วโมงฮะ อีก24ชั่วโมงครับผม กล่องมุกกล่องอะไรเนี่ย อ๋อ เอ้ยได้อ๋อหมีรัสเซีย เป็นกล่องข้างหน้าเนาะ โอเค เปิดไปครับผม24ชั่วโมงนะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะฮะน้องๆครับโอเคฮะ อื่นๆก็จะมีเดี๋ยวมาสุ่มกันเลยดีกว่าครับ Diamond Royale ครับผมปัง5ใบ โอเคไม่ได้ถาวรเลย โอเคครับเฮ้ยได้ถาวรมา1อันนะเป็นชุดผู้หญิงเนาะ แล้วก็ สกินปืนโอเคไม่ได้ โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะผมก็สำหรับใครที่อยากลองมาสุ่มนะครับก็ ลองมาสุ่มกันได้นะผมเสียไปทั้งหมดก็ไม่กี่เพชรนะครับแต่คาตานะก็พี่ก็ไม่รู้กี่เพชรเหมือนกันนะครับผมก็ มีเพียงเท่านี้นะผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะผมทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ด้วยนะผม โอเคครับผมก็วันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม